สวัสดีค่ะลูกเพจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกเพจก่อน
สวัสดี
แล้วก็ก่อนอื่นขอแชร์ไปให้กลุ่ม เอฟ ซี จัน
แชร์ไปให้โลกรู้
ว่าเราจะเป็นดาวอีจันจะเป็นดาวมาบุกห้องซ้อม
ไอ้บุกแล้วอีจันบุกแล้ว
วันนี้วันนี้เราอยู่ที่ เอส ซี เอ
Superstar
Academy
College of Art ที่ไหนนะ นี่ไงเขาก็ชื่อก็บอกอยู่ Superstar College of Art of Art
โอ้ย
อุ้ยโชว์โป๊ะโชว์โป๊ะไม่ได้เลยปะ
มามาเข้าไปดูเข้าไปส่องก่อน
เร็วๆเขาเริ่มซ้อมกันแล้วมามามาเอามาแล้วแล้วซ้อมแล้วซ้อมแล้ว
เราเราก็พร้อมเต้นไง
เอาเร็วๆเดี๋ยวให้เขาซ้อมก่อนเขาซ้อมอันนี้ก็เป็นเพลงธีมเนาะ Academy Academy Fantasia อันนี้ต้องแนะนำก่อนว่าวันนี้เรามาดู Academy Fantasia หรือ เอ เอฟ เก้า เนาะเขาซ้อมแล้วก็เขาจะมีเขาเรียกว่าคอนเสิร์ตใช่ไหมคอนเสิร์ตใหญ่เนาะวันที่เท่าไหร่นะนุ่นนี่เอาเร็วๆไปดูไปดูไปดู
ยังไม่ทันทำอะไรเลยเรา
เออยังไม่ทันทำอะไรเลยคือดูว่าวังไปหมดสวัสดีค่ะ
อันนี้กี่คนกี่คน
กี่คนวันนี้มาทั้งหมด
กี่กี่คนนี่ไม่รู้แต่กี่ตัวนะได้รอเล่น
รวมเราไปด้วย
เมื่อกี้เมื่อกี้นับมีเก้าเก้าเก้าคนอ่ะแนะนำตัวหน่อยเราทีมไหนคะทีมไหนคะ
อ่าสวัสดีค่ะใบหมอนวีเก้าเอ้ยวีสาม
วีเก้ามันหลาย
คัดคัด
มันหลายปีแล้วใช่ไหม
หมอนรุ่นเก้าเออ
รุ่นเก้า
ไปหมอนวีสาม
สวัสดีค่ะเนสค่ะ วี เจ็ด ค่ะ
วี เจ็ด
สวัสดีค่ะไอ วี แปด ค่ะ
สวัสดีครับเคครับ วี หก ครับ
เย้สวัสดีค่ะโอปอ วี สิบสอง นะคะ
สวัสดีครับโซ่ วี หนึ่ง ครับ สวัสดีครับก้อง วี สอง ครับ
สวัสดีครับเอิร์ธ วี สิบ ครับ
และซันนี่ วี สิบเอ็ด ครับ
ส่วนนี่
ส่วนนี้
ยี่สิบไม่ใช่เหรอ
อันนี้
จริงๆแล้วเราจะมีกี่คนในวันงาน
ใช่
สิบเอ็ดคนค่ะ
คนแล้วอีกสองคน
ติดภารกิจค่ะ
มีภารกิจวันนี้ไม่ได้มาซ้อม
ก็เลยให้อีจันบันเทิงมาแทน
ด้วย สองสองตัวสองตัวประกบ
เลย
นี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดคนครบ
สิบเอ็ดคนครบซึ่งใครพอจะเล่าได้บ้างว่าเกิดอะไรขึ้นกับการรวมตัวครั้งนี้
ทำไมต้องมารวมตัวกันครั้งนี้
เล่าเหรอ คือจริงๆแล้วมันเราคุยกับไอซ์ว่าเอ้ยเราอยากจัดคอนเสิร์ตนะเรารุ่นเก้าควรจะมีเราคุยกันมาเป็นเดือนแล้ว
เป็นปีเป็นปี
ไม่คือเริ่มจริงจังอ่ะสักสามสี่เดือนแล้วคราวนี้เราก็พูดไอ้ไอ้เรามัดมือชกเลย ประกาศวันไปเลย เพราะว่าเรามีในไลน์กลุ่ม ให้พวกมันกระตือรือร้นกัน ประกาศเปี้ยงไปได้ผลทุกคนแบบตั้งใจกันมากเงี้ย
ต้องมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คอนเสิร์ตจะมีวันไหนอะคะ
วันที่สิบห้ากันยายนครับผม
สิบห้ากันยานี้อ่ะแล้ววันนี้เราซ้อม
ที่ด้วยฝากที่ด้วย
ฝากที่ที่ไหนนะที่ไหนอ่ะให้หมด
นครินทร์สเปซค่ะถนนศรีนครินทร์นะคะ เวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
เป็นต้นไปด้วยนะ
เป็นต้น
เป็นต้นไปแต่จบเมื่อไหร่ไม่รู้
เพราะเรา
เวลาเลิกนะคะ
เราจะเลิกตีสาม
ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าเขาจะเก็บค่าเช่าเราเพิ่ม
อ๋อเหรอ
คือเก็บค่าเช่าเพิ่มเมื่อไหร่เราเลิกเมื่อนั้น
เรื่องนี้เราเริ่มซ้อมมานานแค่ไหนแล้ว
อ่ะเริ่มเมื่อไหร่
เมื่อวานค่ะ
เฮ้ย
ใจเย็นๆค่ะ
เมื่อกี้
ไม่ใช่ ก็คือได้สักแบบว่าสองสามอาทิตย์ละใกล้จะเดือนแล้วครับ ก็เรามีเวลาซ้อมเต็มๆประมาณ สอง เดือนโดยประมาณครับ
มันจะมีอะไรพิเศษไหมในคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ย
ก็ที่แน่ๆก็มีเด็กพิเศษคนหนึ่งแล้วครับเอาอีกคนก็ได้นะเนี่ย
ใจเย็นๆ คือความพิเศษของรุ่นเราเนี่ย คือเวลา เอ เอฟ เก้า มารวมตัวกันมันก็จะมี moment ที่แบบตลกสนุกสนานนะคะ แล้วก็มวลมิตรภาพของความเป็นเพื่อน ซึ่งเราจะมีการย้อนวันวานๆใครเคยเป็นคู่จิ้นของใครอ่า
ใครใครเดี๋ยวก่อนเมาส์มอยก่อนเมาส์มอยเนี่ยพูดถึงคู่จิ้น
คู่แรกคู่แรกก้องเคค่ะ
ใครนะใครนะ
ถ้าจะจิ้นกันคือฟ้าผ่านะคะ เราเป็นคู่จิ้น เดี๋ยวเราจะเปิดตัวในคอนเสิร์ตนี้ เราจะเป็นคู่จิ้นสายเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีคู่จิ้นสายเหลืองมีคู่จิ้นอะไรอีกบ้าง
มีคู่จิ้นอะไรมะ
ก็มีก็มีแต่ว่าวันนี้
คู่จิ้นอดีตชาติ
เดี๋ยว
เลยนะ
อดีตชาติไง วันนี้วันนี้ไม่มา
วันนี้คู่ไม่ครบ
ใช่ไม่ครบค่ะอ้อยนี่มีค่ะมี
ไอโซ่ไง
ไอโซ่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นางก็มีการ transformer หุ่นไป
อย่าว่าน้อง
กายร่างกายร่าง
กายร่างนิดนึง
ไหนๆก็มารวมตัวกันเยอะแล้วเนี่ยอยากให้เล่าบรรยากาศเก่าๆเนาะที่เคยแบบตอนขึ้นประกวดเวที
คือตอนนี้ตอนนั้นพวกเราก็ไม่มีใครหน้าตาแบบนี้เลย
คือ
ดีเรายังไม่ได้พบแพทย์
เรามีรูปเรามีรูป
เรามีรูปเอาเปิดเปิดมาเปิดมาดูเราเราต้องเทียบเราต้องเทียบ
พี่คะมีสองคนในรุ่น
เธอฉันแต่งหน้าตามไหมอ่ะ
จะบอกว่ารูปโปสเตอร์นี่คือรูปล่าสุดปัจจุบัน
นี่โปสเตอร์นี่โปสเตอร์
อ่ะดูยากหน่อยนึงเดี๋ยวค่อยไปดูในเพจอีจันแล้วกันเนาะ
แล้วกลับไปดูโปสเตอร์เก่า
คนแรกคนแรก
อันนี้คือตอนที่ประกวด
ใช่อ่าอุ้ยหล่อมากหล่อมาก
คนนี้อัปเกรดครับ
อ่ะอ่ะเทียบคู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเทียบเทียบคู่เทียบคู่
โซ่โซ่ยิ้มกริ่ม
เป็นไงบ้างคะเห็นรูปตัวเองในอดีตแล้วเป็นยังไงบ้าง
มาไกลมาก
คือพูดไม่ออก
ก็คือว่าแต่แต่ละคนเนี่ยก็มีมีพัฒนาการเรื่องพัฒนาการแล้วกันเนาะ
โตขึ้นโต
โตขึ้น สวยขึ้นแล้วก็หล่อขึ้น
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหม
หล่อ
อยากอยากให้ดูที่คนนี้มากกว่า
ไม่วันนี้วันนี้หนูไม่ได้แต่งหน้าก็จะแบบเดิมๆ
แต่จริงเป้าก็เป็นอย่างนี้แหละ
เบ้าก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แค่ตอนในบ้านยังไม่มีแบบคางปลอมเท่านั้นเอง
คือคือตอนอยู่ในบ้านก็เป็นเด็กใสๆนะพอออกมาก็พบแพทย์นิดนึง
ตอนนั้นก็ใสๆแต่ตอนนี้ใสกว่าเพราะฟิลเลอร์กับโบท็อกซ์เต็มหน้าเลย
อัปเดตหนุ่มๆ
อัปเดตอัปเดตหน่อยสาวๆอัปเดตละหนุ่มๆ
ครับผมก็อยู่กับ อยู่กับหนุ่มๆนะครับพวกเราก็ดีใจมากเลยฮะ
ก็เนียนก็เนียนอยู่นะ
ลุมกลุ่ม
ได้ได้ได้
เมาส์มา
เปิดรอยสักเปิดรอยสัก
สวัสดีครับ
เออเออมีความเปิด
แต่ตอนเย็น
ก็รู้สึกดีใจมากเราเรา
มีข้างล่างไหมมีข้างล่างไหมเปิดข้างล่างมีข้างล่างด้วยเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวปาสโดออก ก็
หนุ่มๆอะไรจมูกสูงเวอร์
อ้าวตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าที่ไหนน้ำท่วมยืมสอนจมูกไป
อ่ะก็ยังมีความฮานิดนึงโอเคของหนุ่มๆเนี่ยเราก็มาซ้อมกันพร้อมกันทุกครั้ง
ครับผมใช่
ของเรามีความพิเศษหรือว่ามีโชว์ว่าวิวหรือมี
มีใครมีใครเป็นปิ๊
ไม่ไม่ไม่มีเรามีโชว์พิเศษอะไรที่แบบมาจากเราโดยตรงบ้าง
มา request
หรือได้เตรียมตัว
request เอง
ก็ถ้าพูดถึงโชว์พิเศษนะครับสิ่งที่ผมจะเอามาใช้ในการโชว์คือเอาความเป็นในบ้านออกมานึกออกไหมคือบางคนเนี่ยเคยดูโชว์ในบ้านแล้วแบบว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็อยู่ในโหมดนักเรียนเรายังทำได้ไม่สุดไงเราก็เลยคิดว่าตอนนี้
ขวดได้
เราเราเปิดขวดได้แล้วเนาะ
แค่แค่มันก็พิเศษแล้วอะครับนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณมาดูเถอะครับเด็กพิเศษเพียบอะนะมีให้คนดูแลเยอะเลยเลือกเอาตามเบอร์เลยนะครับก็จะบอกว่าจะเอาโชว์ในบ้านออกมาทำผสมผสานกับความเป็นร่วมสมัยนะให้มันออกมาสนุกมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือหลายคนเนี่ยอย่างเช่นเอิร์ธเนี่ยก็ได้เตรียมตัวฟิตหุ่นกันไปเรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อนเนี่ยขายของมีความขายของมานี่ก่อนมานี่ก่อนเนี่ยไม่เอาสองคนสองคนเลย
เขาบอกว่าผิดคนไม่ใช่สองคนนี้คือคนนี้
อันนี้ฟิตมาแน่นเลย
แน่น
แน่นเป็นลูกเดียวเลย
ไหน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 สองคนเลยสองคนเลย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เพราะอย่างนี้แล้วคุณก็ดูแย่
ถ้าเกิดว่า
อันนี้โชว์ไหมอันนี้โชว์ไหม
ก็ไม่ได้เดี๋ยวขนออก ถ้าเกิดว่าใครอยากดูความพิเศษแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราเปิดขวดได้แล้วยังไม่พอเรายิงปิงปองได้อีก
แถมเราเอาใบมีดออกมาจาก
ตี
โอเคเราก็สนุกกันนิดนึงละเดี๋ยวเรามากลับย้อนกลับไปเมื่อกี่ปีที่แล้วอ่ะ
เมื่อกี่ปีแล้ว
ปี
นานมากหกปีที่แล้ว คนที่ได้ที่หนึ่งคนที่ได้ที่หนึ่งกับคนที่ได้ที่สองคนนี้อยู่ตรงนี้แต่คนที่สามไม่มา
อ๋อรางวัลที่หนึ่งสองก่อน
รางวัลที่หนึ่งคนที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งนี่ดูแบบ
รางวัลที่หนึ่ง
แปดสิบแปดสิบล้าน
ที่หนึ่งได้แก่ค่ะทำไมคะความรู้สึกใช่ไหมคะ
ตอนนั้นตอนนั้นที่แบบประกาศเลย
โอ้ยวันนั้นไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะจริงๆนะเพราะด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงด้วยเราก็รู้สึกว่ามันยากมากที่แบบที่ผู้หญิงจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คงแบบก็คงก็คงโชคดีเราคงสวยคงก็คง
อะไรสวยเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมก่อนหามุมก่อนหามุมก่อนสวยสวยสวย สวยแล้ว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 
นั่นแหละค่ะก็ก็ต้องขอบคุณแหละค่ะ เพราะว่าจริงๆ คะแนนพวกเราก็คงไม่ได้ห่างกันเยอะ แล้วว่าวันนั้นเนี่ยก็ด้วยความที่แบบ เน็ตแฟนคลับเราอาจจะเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย
แพ้ไวค่ะ
สวยไม่กลัวกลัวไวนะคะ
ใช่ค่ะ เราก็เลยได้มานะคะ ทุกวันนี้ก็ทำให้เรามีวันนี้เนี่ยแหละ จากวันนั้น
จบสวย
ก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ
number two number two
ครับผมก็รู้สึกดีใจมาก
ได้แล้ว
อันนี้พี่ก้องพี่ก้องเขาบอกที่สองเนี่ยนับจากบนตารางไม่ใช่ท้ายตาราง
ครับ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกวันนั้นเมาส์มอยนิดนึง
ก็ดีดีใจครับวันที่วันนั้นได้ เพราะว่าไม่คิดเหมือนพี่ไอ้นะครับ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เหมือนกัน เพราะว่าด้วยความสามารถก็
เฮ้ยเราก็เก่งอยู่
เป็นคนมีเสน่ห์เยอะ
ครับผม
คือหมดแล้วเหรอ
แล้วเราจะมีผล
มีผลงานอะไรเด่นๆบ้างมีใครมีใครผลงานบ้าง
ไม่อยากจะพูดเลย
ไม่ต้องพูด
ก็เดี๋ยวก่อนคอนเสิร์ตเราจะมีเพลงด้วยกันก็มีเคกับก้องแล้วก็มีภูมิรู้สึกอีกสิบเอ็ดอีกคนนึงชื่อเพลงว่าฉันเลยโอเคเอาเพลงของตัวแม่มาก่อนฉันเลยโอเค
ขอนิดนึงได้ไหมนิดนึง
เลยคิดจะลอง
พอแล้วจบแล้ว
แต่แล้วเหรอก็ฉันมันอยากรู้มันห้ามไม่อยู่ก็มันไม่เคยฉันเลยโอเค
เบาๆนะนี่เบาๆ
เจ็บมาก
ชอบมากเลยเสื้อผ้าการแต่งกายวันนั้นจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไง
ก็คือชะนีตายหมดเลยค่ะเราไม่แข่งกับผู้ชายค่ะเราสองคนเราไม่แข่งกับผู้ชาย
ที่จริงเราจะบอกว่าเราสองคนซีเรียสมาก
ซีเรียสมาก
เรื่องคอนเสิร์ตในครั้งนี้เพราะว่าเรากลัวไม่ใช่ว่ากลัวร้องเพลงไม่ดีเรากลัวหน้าผมไม่เป๊ะ
กลัวต้องตีกระ
กลัวชุดไม่สวย
ตีกระบังอะไรอย่างงี้
คอนเซ็ปต์ไหมคะ
คอนเซ็ปต์
ในทุกๆเพลงมีคอนเซปต์หมดของพวกเราโดยการที่เราไม่บอกเพื่อนด้วยว่าเราใส่อะไรได้เหรอเซอร์ไพรส์เช่นเรานะเพื่อนเธอเธอสีดำนะวันจริงเราใส่สีน้ำเงินค่ะ
คือมีความฆ่าเพื่อนมาเบา
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยประกอบอาชีพอะไรกันอยู่
อ่ะตอนนี้ตอนนี้เอานี่ก่อนเอาหน้า
แต่ถ้าเนทพูดก่อนคนอื่นจะดูไม่มีอาชีพ
อ๋อเหรอเอาไป
ใครที่นอกเหนือจากการบันเทิง
โอ้ใช่อาชีพเสริมอาชีพแบบ
เสียเสียครับเสีย
เอาเสียเอาเสียตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้เป็นชาวบ้านครับ
มึงเป็นเอ็กต้าเหรอหรือไงเป็นชาวบ้านหนึ่งเงี้ยเหรอ
เป็นชาวบ้านหนึ่ง
ครับทำธุรกิจที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อทำกับที่บ้านดูข้างหลัง
เกี่ยวกับ
อันนี้บริการ
ซ่อมอะไรอย่างเงี้ย
ข้างหลัง
อ๋อเป็นนายหัว
อ๋อเป็นนายหัว
หัว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ครับ
มีบริการด้วย
อ่ะต้องถามบริการก่อนทำทำงานอะไรกันครับ
เป็นบริการโซ่ครับเป็นบริการโซ่ครับ
เอาจริงจังเข้าจริงจัง
อ๋อผมเดี๋ยวเดี๋ยวมีไปเรียนต่อปริญญาโทปีหน้าครับผมเดี๋ยวรอไปเตรียมตัวครับ ที่สกอตแลนด์ครับ
ผมรู้ว่ามันไปสกอตแลนด์ทำไมมันจะไปเป่าปี่
ไอ้จะต้องไปเลยอ่ะอยู่เมืองไทยมันไม่ได้เป่า
ต่อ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 
ผมปัจจุบันนะครับประกอบอาชีพทำตัดต่อโฆษณาครับผมก็เป็นไปถ่ายด้วยตัดต่อด้วยก็คือมีเป็นงานเบื้องหลังแต่ก็ยังคงเวียนวนเวียนอยู่ในสายงานบันเทิง
เวียน
กูยังอยู่นะครับก็ยังวนเวียนอยู่ในสายงานบันเทิงนะครับแล้วก็ก็ทำงานเพลงออกมาด้วยใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็ทำอยู่อย่างนี้ตอนนี้ อะไรนะ
ลอย
ครับแค่นี้ครับ
ต่อครับต่อต่อต่อ
ค่ะก็ก็ยังคงอยู่ในวงการบันเทิงค่ะทำนู่นทำนี่พิธีกรพิธีกรไม่ใช่รับงานกินข้าวบ้าง
ไม่ได้ไม่ได้
อวดไปสิมีผัวแล้วบอกไปสิ
อะไรนะอะไรนะมีผัวแล้ว
น่ากลัวขนาดนี้คะยังยังยังก็นั่นแหละค่ะทำพิธีกรค่ะแล้วก็มีภาคการ์ตูนการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส
ใสใสใสอันนี้นี่นี่ทางนี้
อ๋อก็มีเพลงอย่างที่บอกว่าเพลงกับพี่ก้องฉันเลยโอเคหนึ่งเพลงแล้วก็มีเพลงช้าชื่อว่าความยุติธรรมใช้กับความรักไม่ได้
การงาน
การงานการงานอาชีพเรายังคงอยู่สายร้องอยู่ก็ย้ายไป หลังคาชายคาใหม่สังกัด จี เอ็ม แกรมมี่สังกัดแกรนด์คอมมิวนิเคชั่นครับผม
งานงานอดิเรกของนางก็จะเติมหน้าทุกๆวันค่ะเอาเติมแป้งเหรอคะ
เติมแป้งหรือเปล่า
เติม
โบท็อก อ่านี่นี่นี่อันนี้
ครับก็เราจะมีงานเพลงกับเคแล้วก็ผันตัวเองมามีสาระนะครับผมก็มาทำงานเอเจนซี่นะครับผม marketing นะครับที่เกี่ยวกับงาน marketing ออนไลน์นะครับที่ส่งออกข่าวไทยไปจีนครับ
มีความรู้
เป็นความรู้เป็นความรู้เนาะ
ของของโอปอก็ยังเป็นพวกพิธีกรเป็นผู้ประกาศข่าวค่ะจะว่าแต่ว่าเป็นไปในสายกีฬาก็อยู่ทางช่อง True Sport นะคะก็สามารถติดตามกันได้เพราะว่าจะมีพิธีกรผู้หญิงที่สวยอยู่ไม่กี่คน
เดี๋ยวก่อนไม่ค่อยเจอว่างั้นหาไม่ค่อยเจอ
อ้าวฉัน
แล้วกลางคืนแล้วเดี๋ยวกลางคืนอยู่บ้านไหนอ่ะ
อ๋ออยู่แถวแถวซอยสิบเจ็ดค่ะ ก็ทำงานวนเวียนอยู่ค่ะประมาณนี้
โอเคอ่ะทางนี้ทางนี้
ก็ยังอยู่ในวงการบันเทิงค่ะเพิ่งปล่อยเพลงไปนะคะชื่อเพลงว่าอยู่ยากแต่อยู่ได้จากอยู่กับค่าย ไอ แอม นะคะแล้วก็รับเป็น
นิดนึงนิดนึง
อยู่ยากอยู่ได้ลูก
อยู่ยาก
ก็อยู่ยากแต่อยู่ได้ไง
เอออยู่ได้นะ
อ่ะ
เพราะมาก
เนี่ยมันเหมือนเหมือนมันรอเล่นตอนเนี้ย
ได้ได้มีความยิงมุก
มันรอเล่นตอนเนี้ย
ขอมุกนี้บนเวที
อ่ะนะสามสี่
เจ็บมากแต่อยู่ได้แค่รอสักวันในแผลในใจจะจางลงไปต้องมีดนตรีด้วยป่ะ แค่ต้องเตือนให้ใจเข้มแข็งให้ทนไว้อยู่ยากแต่อยู่ได้ไม่มีอะไรจะขอและรบกวนเธอหรือใคร ไม่เป็นไรได้ฝึกความแข็งแรงของหัวใจประสาทจะเด็กมาก
สุดยอด
ถ้าจะฟังเต็มๆต้องไปคอนเสิร์ตเรา
อ่าถ้าจะฟังเต็มๆต้องมาคอนเสิร์ตค่ะ แล้วก็
มีปล่อยในไหนมีปล่อยในไหนบ้าง
มีใน YouTube แล้วก็สตรีมมิ่งทั้งหมดเลยค่ะ มันจะเป็นจูสโหลดฟรี
โหลดฟรีที่ไหน
เสียตังค์เสียตังค์
นิดนึงนิดนึง แจกฟรีที่ไหน
ไม่มีไม่มีนะจ๊ะ
อ๋อไม่มี
เสียเงินมาฟังกันสักหน่อย
อ่าก็เสียเงินซื้อสักหน่อยนึง ขอตังค์กินข้าวหน่อยนะคะ แล้วก็นอกจากเป็นนักร้องแล้วก็ยังเป็นฟรีแลนซ์รับออกแบบภายในค่ะ interior design ค่ะ
ภายในช่องอะไร
ภายในบ้าน โอ๊ย
โอเคมีใครอีกมีใครอีก
นี่นี่ตัวแม่ตัวแม่
ค่ะก็ ตอนนี้ก็มีพิธีกรนะคะทางช่อง True Movie นะคะ แล้วก็จะมีคณะกรรมการกิ๊กดูซุปตาฮีโร่ทางช่อง เจ็ด ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีพิธีกรกับทางรายการช่อง เจ็ด ค่ะ เป็นรายการใหม่นะคะ ต้นปีหน้าก็จะมีละครเวทีสุนทราภรณ์ The Musical
โอ้มีละครเวทีด้วย
ใช่ค่ะ ฝากด้วยนะคะ แต่ว่า สิบห้า กันยายนนี้ฝากคอนเสิร์ตนี้ก่อนค่ะกับ AF เก้า The Last Farewell ค่ะ
อ่าซ้อมซ้อมโชว์เอา
ตอนนี้นะคะ
อันนี้เก็บนะครับ
นี่คือพูดหมดแล้วทุกคน
อันนี้พูดหมดแล้วเนาะ
แต่ละคนก็ทำงานประกอบอาชีพแตกต่างกันไปเนาะ
รวมกว่าจะรวมตัวกันได้ยากไหมคะ
เออกว่าจะรวมตัว
ยากค่ะ
ด้วยคิวของเราแล้วก็การห่างหายกันไป หก ปีเนี่ยแต่ละคนก็เหมือนแบบเดินไปหลากหลายทิศทางกันนะคะ แล้วก็กว่าจะกลับมารวมตัวกันเนี่ยคนนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยสุด เพราะว่าเขาเป็น head ในครั้งนี้อ่ะเดี๋ยวให้เขาเล่าแล้วกัน
รวมตัวยากไหมเหมือนจับปูใส่กระด้งไหมอะไร
ยากค่ะ เพราะว่าเวลาเวลาที่เราอยู่กันในไลน์กลุ่มเนี้ยค่ะ บางทีเราคุยกันเยอะ ก็จะมีคนที่อ่านไม่รู้เรื่องบ้าง
พูดชื่อเลยพูดชื่อได้เลย
อย่างเช่นซันนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าเหมือนกับว่าไลน์กลุ่มไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยคือต้องมีประเภทที่แบบว่า อ่านก็แล้วไลน์ก็แล้วโทรตามก็แล้วต้องโทรบอกแม่บางทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ยากนิดนึงค่ะ แต่ทุกคนก็ร่วมมือดีใช่ เข้าถึงทั้งบ้านเลยค่ะ
คอนเสิร์ตเราเต็มอิ่มกี่ชั่วโมง
เต็มอิ่มเลย
จริง ๆ เราไม่ได้กำหนดเวลาเลยนะคะ
ถ้าเหนื่อยเมื่อไหร่ก็ลงเวที
โดยประมาณ สาม ชั่วโมง
โอ้ถือว่าเต็ม
ทั้งหมดกี่เพลงนะคะ
กี่เพลง
สี่สิบกว่าเพลงนะคะที่เรา
จริงวะเนี่ย
จริง
สี่สิบเพลง
สี่สิบนี่คือเพลงหนึ่งคนสี่สิบเพลง
สี่สิบเพลงก็คือตกเพลงละหนึ่งนาทีครึ่งค่ะ
แล้วชุดนี้คือกี่รถคันกี่รถ
กี่ชุดครับ
เราเปลี่ยนทุกชุดค่ะทุกเพลง
เปลี่ยนคนเดียวนะคะ
ไม่ไม่เปลี่ยนทุกท่อน
คุณพี่คิดดูว่าวันนี้เราบอกชุดเราก็จะประมาณนึงค่ะ อยากให้ดูวันจริง พอเปลี่ยนปุ๊บอ้าวทำไมเปลี่ยนล่ะแล้วก็บอกเพื่อนอย่างเงี้ย
มีความมีความสับขาหลอก
เซอร์ไพรส์เยอะ
ในวันที่ สิบห้า กันยาเนี่ย มันมีไฮไลท์อะไรพิเศษนอกเหนือจากเราสิบสามสิบเอ็ดคน
แง้มนิดนึงนะ
มีแบบ guest แขกรับเชิญอะไร
ไหม
เออมี guest ไหมมี guest
แค่พวกเราเนี่ยก็จะแย่งแย่งกันร้องจะแย่ง
เออเวทีจะพังไงนี่เราที่ดูอยู่เวทีจะพังแล้ว
จริงๆที่พวกเราไม่ได้มีแขกรับเชิญมาร่วมอะค่ะ เพราะว่าเราไม่มีเงินจ้าง เอ เอฟ เก้า โดยเฉพาะของคนที่รัก เอ เอฟ เก้า โดยเฉพาะ เราก็เลยอยากอยากให้อยากให้มีแต่พวกเราเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมและในความพิเศษก็ที่จริงเราหลาย ๆ คน เคยร้องเพลงอยู่ในบ้านด้วยกัน เคยทำโชว์ด้วยกันแต่บางคนก็ยังไม่เคยที่จะมา merge กัน บางคนก็ยังไม่เคยร้องด้วยกัน แต่ว่าในวันที่ สิบห้าเนี่ยทุกคนจะได้ร้องเพลงด้วยกันแบบเปลี่ยนเปลี่ยนสลับคู่แบบเดี่ยวก็มีแบบกลุ่มก็มีสองคนก็มีสามคนก็มีลองดูกัน
คู่ที่เคยเห็นอย่างคู่จิ้นบางคู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้เห็นคู่ที่ไม่เคยเห็นก็จะมีอีกใช่
คู่จิ้นคู่จิ้นจัน
เออมืดเลยอ่ะมันดำมืดมากเลยเอาต่อต่อต่อ
สีปากสวยมากเลยอ่ะ
โอ้สีแรก
ใช่ค่ะ
มาจากการร้องเพลงแบบขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่นานแล้ว
มันหายนานแล้วเนี่ย
คือก็มีบางคนที่ร้องเพลงอยู่ตลอด บางคนก็หายหายเลยแบบว่าไม่ได้ร้องเพลงเลย ก็มีการฟื้นฟูกันพอสมควร
ฝึกหนังไหมฝึกหนังไหมเนี่ยมีใคร
ใครเป็นมีใครหนักสุดรู้สึกหนักใจ
ร้องร้องร้องอยู่
เอาแบบหนักใจมาก
ใครหนักใจสุด
เสียก็อาจจะหนักใจนิดนึง
เสีย
ช่วงนี้ก็ต้องฟิตหุ่นหน่อยนึง
เออเป็นไงบ้างไม่ได้ร้องเพลงนานเนี่ยกลับมาร้องเนี่ย
สบายครับ
skill โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลยหนึ่งเพลง
เราให้ฟังหน่อย
skill มันยังอยู่เนี่ยโชว์เลย
ร้องให้ฟังหน่อย
ขอเพลงชีหน่อยครับ
อ่ะนิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ไม่เอาเพลงธีมก็ได้เพลงธีมก็ได้ เอาเร็วเร็ว
เต้นจริงๆแล้ว
จริงๆเป็นสายเต้นให้เต้นโชว์
ไม่เอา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 เฮ้ยเดี๋ยวเรา
ให้ไปดูให้ไปดูวันที่สิบห้าแล้วกันคิดว่าคงจัดเต็มกันทุกคน มีใครอยากฝากผลงานหรือฝากงานครั้งนี้ของเราบ้าง
อ่ะขายของ
ทางการก็ได้
คอนเสิร์ตเลย
ทางการทางการ
ก็คืออยากจะฝากทุกๆคนนะครับผมตอนนี้บัตรเหลือน้อยมากนะครับผมใครที่ยังไม่มีบัตรสามารถเข้าไป
บัตรราคาเท่าไหร่
บัตรมีราคา สามพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย พันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผม
เราไปไหนเราไปแปดร้อย
แต่ตอนนี้เหลือประมาณที่นั่งรถทัวร์ค่ะ ก็ ยี่สิบ ที่นั่งได้อะไรเงี้ยอยากให้รีบจองกันสำหรับใครที่จอง สามพันห้าร้อย เนี่ย เราจะได้สิทธิพิเศษมากมายเลย ก็จะมี meet and greet มีเสื้อเตอร์เสื้อและอีกมากมาย ซึ่งเราต้องอุบไว้เพราะว่าถ้าเราบอกก่อน
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ใช่
ใน meet and greet เนี่ยค่ะ ก็อาจจะมีการแบบว่านำของที่เป็นแบบของใช้ส่วนตัว
อะไรบ้างเสื้อในกางเกงใน
ของ ก็
ใช่แล้ว
แล้วแต่คนค่ะแล้วแต่แล้วแต่ว่าเราอยากได้หรือเปล่า
แล้วแต่ใครเอาอะไรมา
ใช่อ่ะอยากอาจจะเป็นแบบเป็นหมวกที่นางใส่อยู่
เออ
ไบรท์
ที่ไม่ได้
ไบรท์มีมีคนถามหาไบรท์ว่าไบรท์ไม่ได้มาใช่ไหม
วันนี้ใบไม่ได้มาครับ แต่ว่าเห็นไหมคะ มีใบไหม ไม่มี
มีร้ายกับเพื่อนมีร้ายกับเพื่อน
เราจะเหวี่ยงลูกเพจเรา
ใบใบติดงานใบติดงาน
ใบติดงาน
ต้องลาก่อนวันนี้ ปกติเขาก็มาซ้อมทุกวัน
แต่จริงว่าวันที่ สิบห้า เนี่ยเราเจอกันแน่นอน สิบเอ็ด คนนะครับผมก็เดี๋ยวถามหาบอมเบย์ว่าทำไมบอมเบย์ไม่ขึ้นบอมเบย์ติดงานอยู่ ตอนนี้บอมเบย์ก็เป็นทำธุรกิจส่วนตัวนะครับตอนนี้
เต้นโชว์นะ
เต้นโชว์เต้นโชว์อ่ะซ้อมซ้อมไหมตั้งท่าซ้อม
เพลงธีมเนาะ
อ่ะเพลงธีมเพลงธีม
เพลงอื่นไม่ได้จ้ะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ โอเคเดี๋ยวเราก็จะดู
ดูบรรยากาศซ้อม
เอ เอฟ เก้า ซ้อม เตรียมตัว เตรียมตัวไปขึ้นเวทีแล้วนะจ๊ะไปเดี๋ยวเราจะเป็นไบค์แทนไบค์ยืนตรงไหนเหรอ
ฝากถือ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นเพลงธีมของทีม เอ เอฟ เก้า ที่จะจัดขึ้นเนาะพี่ขวัญ
ให้ดูเพลง
เจ๊ต้องไปยืนฝั่งนู้นจ้ะ
เจ๊ต้องไปยืนมุมนู้น
ตรงนี้แสงเข้า โอเค เด็กมาอยู่ตรงนี้เลย ใครร้องก่อน นิดนึงนิดนึงไม่เราใหญ่มาก
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
อุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกินโน
แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับโอ้โห
อาจจะลมจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
เป็นอย่างฝันไป จะทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้นะ ฟ้า
สิบห้ากันยายนนี้ไปเจอเรา เอ เอฟ เก้า ได้นะจ๊ะ โดดเด่นบนฟากฟ้า
จะไปไม่คว้าเอามาในใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคน
เฮ้
ที่อยู่ในแสงไฟ ให้ทุกสายตาจ้องมอง
ไปคุยคว้า
ให้คนชื่นชมตัวฉัน
จบสวยจ้า จบสวยมาก โอเค งั้นมาฝากอีกครั้งหนึ่งแล้วกันจัดที่ไหนแสดงที่ไหน
คอนเสิร์ตเอาค่ะคอนเสิร์ต
มีกี่รอบอะไรก็แล้วแต่อยากฝากอะไรฝากครั้งสุดท้าย
ก็ตอนนี้นะคะยังซื้อบัตรกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีเวนต์ป๊อป ดอท มี นะคะคอนเสิร์ตจะจัดขึ้นวันที่ สิบห้า กันยายนนี้เวลา หก โมงเย็นเป็นต้นไปที่นครินทร์สเปซถนนศรีนครินทร์ค่ะ ก็ตอนนี้มีอยู่รอบเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อบัตรหมดเมื่อไหร่ ก็อาจจะมี สอง รอบก็ได้
ติดตามติดตามพวกเรานะคะ ความเคลื่อนไหวของพวกเรานะคะ ทางช่องทางก็จะมี Instagram นะคะ Facebook Twitter นะคะ ชื่อว่า AF9 The Last Farewell นั่นเองค่ะ ทุกทุกช่องทางก็คือชื่อเดียวกันนะคะ ไปกด follow แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
โอเคสู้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  อีจันบันเทิงก็จะรอติดตามติดตามเพิ่มเติม
ติดตามเพิ่มเติม
เผื่อว่ามีอะไรอัปเดตเผื่อว่าน้องๆบอกว่ามีคนซื้อบัตรหมดแล้ว
อ่า
แล้วก็
เปิดรอบสองอะไรอย่างงี้แล้วก็อัปเดตข่าวให้ฟัง
เผื่อน้องๆใจดีจะให้บัตรเรามาแจก
โอเค
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันใหม่
บ๊ายบาย ติดตามนะ Thunder Thunder เออ